ผู้เขียนจดหมายฉบับนี้คือยอห์นบุตรเสเบดี เขาเป็นศิษย์หนึ่งใน12คนของพระเยซู ผู้อ่านของยอห์นต้องเผชิญหน้ากับคำสอนนอสติก ลัทธินี้สอนให้ปล่อยตัวไม่ต้องปฏิบัติตามกฎศีลธรรมใดๆเลย ดังนั้นยอห์นจึงเขียนจดหมายฉบับนี้ เพื่อเปิดโปงผู้สอนผิด เพื่อให้ผู้เชื่อมั่นใจในความรอด ยอห์นจึงโจมตีเรื่องการขาดศีลธรรมของพวกเขาอย่างเจาะจง โดยการให้คำพยานเกี่ยวกับการเสด็จมาบังเกิดเป็นมนุษย์ของพระเยซู โครงเรื่องในจดหมาย ความจริงเรื่องการเสด็จมาบังเกิดเป็นมนุษย์ ชีวิตคริสเตียนซึ่งมีสามัคคีธรรมกับพระบิดาและพระบุตร ชีวิตคริสเตียนในฐานะบุตรของพระเจ้า ชีวิตคริสเตียนด้านจริยธรรมและหลักความเชื่อเรื่องพระคริสต์เข้าด้วยกัน ความแน่นอนอันยิ่งใหญ่ของคริสเตียน